มันคือคุกกี้ ช็อกโกแลตมิ้นท์ค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้เราจะมาทำขนมกันนะคะ ขนมที่เราจะทำในวันนี้นะคะ มันง่ายมากแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ นั่นก็คือช็อกโกแลตมิ้นท์คุกกี้ค่ะ เรามาดูส่วนประกอบกันเลยนะคะ ส่วนประกอบในวันนี้นะคะพี่ต๋ำจะแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะคะ เพราะว่าขนมที่เราจะทำในวันนี้จะมี2ชั้นนะคะ ชั้นที่1ก็จะเป็นชั้นของช็อกโกแลตนะคะ ชั้นที่2จะเป็นชั้นของมิ้นท์ค่ะ เรามาดูส่วนประกอบที่เป็นชั้นของช็อกโกแลตกันเลยนะคะ ชั้นของช็อกโกแลตนะคะพี่ต๋ำก็จะมีเป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ เศษ1/4ถ้วยตวงค่ะ มี ช็อกโกแลตชิพนะคะ นี่พี่ต๋ำใช้เป็น dark chocolate chip แบบ sugar free นะคะ พี่ต๋ำใช้2ช้อนโต๊ะนะคะ พี่ต๋ำใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ นี่ลิลลี่นะคะ น้องจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่ต้องให้แน่ใจว่าเป็น sugar free ค่ะ แล้วก็จะมีเป็น erythritol นะคะ สารให้ความหวานนะคะ วันนี้พี่ต๋ำใช้เป็นแบบผงละเอียดแบบนี้นะคะ2ช้อนโต๊ะค่ะ พี่ต๋ำใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ นี่ Swerve ค่ะ เป็น ยี่ห้อที่พี่ต๋ำคิดว่าเหมือนน้ำตาลมากที่สุดเลยค่ะ รสชาติดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีผงโกโก้นะคะ เป็นผงโกโก้ 100% นะคะ 1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีกลิ่นวานิลาค่ะ กลิ่นวานิลานี้พี่ต๋ำจะใช้ประมาณ1ช้อนชาค่ะ เรามาดูส่วนประกอบในด้านของชั้นที่เป็นมิ้นท์กันนะคะ ชั้นที่เป็นมิ้นท์นะคะ พี่ต๋ำก็จะใช้เป็น Heavy Whipping Cream นะคะ ครึ่งถ้วยตวงนะคะ แล้วก็จะมีเป็น erythritol นะคะ Swerve เหมือนเมื่อกี้นี้แหละค่ะ แต่ในส่วนชั้นของที่เป็นมิ้นท์เนี่ยพี่ต๋ำจะใช้3ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีเนย1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นมิ้นท์นะคะ ซึ่งพี่ต๋ำก็จะใช้ประมาณ1ช้อนชานะคะ มากน้อยก็ เติมกันได้ตามที่น้องๆชอบนะคะ ถ้าชอบกลิ่นมิ้นท์แรงหน่อยก็ใส่มากกว่า1ช้อนชา ถ้าชอบกลิ่นมิ้นท์เบาหน่อยนะคะ ก็ใส่น้อยกว่า1ช้อนชาค่ะ ทีนี้เราก็ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีทำนะคะ เราก็จะเอาน้ำมันมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปในถ้วยผสมนะคะ ถ้วยผสมเนี่ยจะต้องเป็น ภาชนะที่เราสามารถที่จะใส่ไมโครเวฟได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำกันในไมโครเวฟค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ น้ำมันมะพร้าวเศษ1/4ถ้วยตวง แล้วก็ช็อกโกแลตชิพนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะเทใส่ลงไปรวมกันเลย แล้วตอนนี้เราก็จะเอาส่วนผสมทั้งสองอย่างนี้นะคะเข้าไปในไมโครเวฟนะคะไฟ high นะคะพี่ต่ำจะ ค่อยๆดูนะคะจะตั้งเอาไว้ที่30วินาทีนะคะแต่ว่า สัก15วินาทีเนี่ยพี่ต่ำจะเปิดไมโครเวฟดูนะคะคือว่าเราต้องการให้ช็อกโกแลตชิพของเราเนี่ยละลายนะคะโอเคค่ะแล้วก็ไปใส่ไมโครเวฟได้แล้วค่ะ30วินาทีแล้วนะคะพี่ต่ำก็ออกมานะคะคือว่าช็อกโกแลตชิพมันก็ยังดูเป็นเม็ดๆอยู่นะคะแต่พี่ต่ำคิดว่ามันนิ่มแล้วค่ะนี่นิ่มแล้วเราก็ คนช็อกโกแลตชิพนะคะของเราให้เข้ากับ น้ำมันมะพร้าวค่ะ ให้ละลายให้หมดเลยนะคะ ไมโครเวฟของแต่ละบ้านความร้อนก็จะไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆต้องคอยสังเกตดูด้วยนะคะ ว่าเอาพอแค่ช็อกโกแลตละลายค่ะ คนจนน้ำมันมะพร้าวกับช็อกโกแลตเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็เติม erythritol ของเราลงไปเลยค่ะนี่ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ โอเค แล้วก็ผงโกโก้ค่ะใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ แล้วก็คนค่ะ โอเค คนไปได้แป๊บหนึ่งแล้วนะคะ ใส่กลิ่นวานิลาลงไปเลยค่ะพี่ต่ำก็จะใส่ประมาณ1ช้อนชานะคะกะกาวนะคะ โอเค แล้วก็ทีนี้เราก็คนให้เข้ากันดีเลยค่ะ โอเคค่ะตอนนี้พี่ต่ำคิดว่ามันเนียนเข้า กันดีเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะพี่ต่ำก็จะใช้โมนะคะหรือแบบพิมพ์นะคะนี่ พี่ต่ำก็จะมาวางบน กระดาษอะไรก็ได้นะคะที่แข็งๆหน่อยนะคะเพื่อที่จะได้ให้มันอยู่ตัวนะคะ ไม่รู้ว่าจะใส่ได้กี่อันนะคะเอามาวางไว้ก่อนเนาะ โอเคแล้วก็ ใส่ ช็อกโกแลตลงไปในโมนะคะ สักประมาณ เท่าที่เราคิดว่าโอเคเนาะ ว่าเราจะชอบให้หนาประมาณไหนเนาะ โอเคค่ะ ก็แบ่งให้เท่าๆกันนะคะ แล้วตอนนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือพี่ต๋ำจะเอา ช็อกโกแลตของเราเนี่ยนะคะ ใส่เข้าไปไว้ใน freezer นะคะ หรือว่าช่องแช่แข็งนะคะ จะ แช่ไว้ประมาณ 30 นาทีค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ในระหว่างที่เรารอให้ชั้นของช็อกโกแลตของเราแข็งตัวนะคะ เราก็ไปทำชั้นของมิ้นท์กันเลยค่ะ เอาหม้อนะคะ ตั้งเตานะคะ เปิดไฟ medium นะคะ แล้วเราก็ ใส่ Heavy Whipping Cream ของเราครึ่งถ้วยตวงลงไปในหม้อนะคะ ตามด้วย Erythritol นะคะ 3 ช้อนโต๊ะนะ แล้วก็เนย 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ เราก็จะทำการเคี่ยวส่วนผสมส่วนนี้กันนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้ส่วนผสม ละลายให้เข้ากันดีเลยค่ะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงนะคะ เราจะใช้ไฟมีเดียมค่ะ เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวเนยของเราจะไหม้ได้ค่ะ หลังจากทุกอย่างผสมกันดีเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เราก็จะเคี่ยวต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ให้มันข้นขึ้นค่ะ พี่แต๋มคิดว่านะคะ จะเคี่ยวไปสักประมาณ 15 นาทีค่ะ ลองดูนะคะว่า 15 นาทีมันจะมากหรือน้อยไปนะคะ คือว่าเราต้องการที่จะให้เนื้อ ครีมของเราเนี่ยนะคะ ข้นเป็นคล้ายๆกับนมข้นหวานเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะต้อง ใจเย็นๆหน่อยนะคะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าทิ้งเตานะคะ เดินไปเดินมาบ้างก็ได้ค่ะ แต่อย่าทิ้งเตาไปนานๆนะคะ 15 นาทีผ่านไปแล้วนะคะ เนื้อมันก็ข้นตามที่พี่ต๋ำต้องการแล้วนะคะ พี่ต๋ำก็จะปิดเตาแล้วค่ะ แล้วก็จะยกลงจากเตานะคะ แล้วก็ รอให้มันเย็นตัวลงสักนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมของเราก็เย็นตัวลงหน่อยแล้วนะคะ แล้วก็ texture ของมันก็ข้นขึ้นนะคะ นี่ตอนนี้เหมือนนมข้นหวานเลยนะคะ อย่าปล่อยให้เย็นมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแข็งตัวซะก่อนนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ เติม กลิ่นมิ้นท์ของเราลงไปเลยค่ะนะคะ ก็ประมาณ1ช้อนชาเนาะ อันนี้มากน้อยก็ปรับได้นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ กลิ่นมิ้นท์หอมมากๆเลยค่ะ พอคนจนเข้ากันดีแล้วนะคะตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะไปเอาส่วนของช็อกโกแลตออกมาจาก freezer แล้วนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวไปตามมานะ ส่วนของช็อกโกแลตของเรานะคะก็แข็งได้ที่เลยค่ะนี่นะคะแข็งเป๊กแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะทำการ หยอด ส่วนผสมของมิ้นท์เนี่ยนะคะลงไปบนส่วนผสมของช็อกโกแลตเลยค่ะ ก็แบ่งให้เท่าๆกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอา กลับเข้าไปไว้ในตู้เย็นค่ะตอนนี้ไว้ในตู้เย็นได้นะคะก็อย่างน้อยๆนะคะพี่ต๋ำคิดว่านะคะสักประมาณ3ชั่วโมงละค่ะ ถ้าจะให้ดีก็ทิ้งไว้ทั้งวันเลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวพี่ต๋ำเอาไปเข้าตู้เย็นก่อนค่ะหลังจาก3ชั่วโมงแล้วเรามาดูผลงานกันค่ะ กลับมาแล้วนะคะวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะเมื่อวานนี้นะคะหลังจากที่พี่แต้มเติมส่วนชั้นของมิ้นท์ลงไปนะคะและพี่แต้มบอกว่าให้เอาไปไว้ใน ตู้เย็นนะคะ ประมาณอย่างน้อยๆ3ชั่วโมงนะคะตอนนี้พี่แต้มไปดูนะคะ3ชั่วโมงมันก็ยังไม่แข็งค่ะแล้วพี่แต้มก็เลย คิดว่าอยากให้มันแข็งเร็วๆนะคะพี่แต้มก็เลยเอาไปเก็บไว้ใน freezer นะคะแล้วก็มันก็ค่ำแล้วพี่แต้มก็เลยเข้าห้องนอนไปแล้วนะคะมาดูวันนี้นะคะมันก็แข็งเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพี่แต้มแนะนำว่า ให้ใส่ freezer ทั้ง2ชั้นเลยล่ะค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะแกะนะคะแล้วก็เก็บไว้ในกล่องนะคะแล้วพี่แต้มก็แนะนำว่าให้เก็บเอาไว้ในช่องแช่แข็งนะคะมันจะได้ แข็งตัวเพื่อความชัวร์ไปเลยนะคะนี่พี่แต้มใช้เป็นโมแบบ ซิลิโคนนะคะเวลาแกะนี่มันก็จะง่ายเห็นไหมคะเราสามารถที่จะแบบ นี่ พลิกมันได้ออกมาแบบนี้เลยนี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ด้านชั้นที่เป็นมิ้นท์นะคะ อันนี้ชั้นที่เป็นช็อกโกแลตค่ะสวยงามไหม นี่แล้วเราก็เก็บนะ โอเค เราก็จะเอามาเก็บลงไปในกล่องนะคะปิดฝาอย่างดีแล้วก็เก็บไปใน freezer นะคะโอเคตามนี้นะเราไม่เก็บในตู้เย็นเนาะโอเคค่ะ แต่ก็จะแกะให้หมดเลยนะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นอันว่าทำเมื่อวานนะคะเอามาโชว์กันในวันนี้นะคะนี่ก็เก็บไว้ใน แบบนี้โอเคค่ะ วันนี้พี่ต๋ำก็คงจะต้อง bye bye น้องๆไปอีกแล้วนะคะขอให้น้องๆทุกคนมีความสุขและสนุกกับการกินคีโตแล้วก็ fasting นะคะแล้วก็ขอให้ทุกๆคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยห่างไกลโควิดค่ะวันนี้พี่ต๋ำลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการค่ะบ๊ายบาย